สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงกันเหมือนเดิมนะคะโอ้โหว้าวซ่ามากพี่จ๋าพี่จ๋าศึกแดงเดือดที่เพิ่งจบลงไปเมื่อตอนตี 4แมนยูเราก็เอาชนะโคตรทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้2-1 สุดยอดจริงๆก่อนเริ่มเกมสโมสรก็จัดการเปิดตัวผู้เล่นใหม่อย่างคาเซมิโร่นะเดินออกมาจากอุโมงค์เปิดตัวต่อหน้าแฟนๆโบกไม้โบกมือชูเสื้อและก็เซลฟี่จากนั้นก็กลับไปนั่งดูเกมบนอัฒจันทร์ยินดีต้อนรับอย่างที่สุดนะจ๊ะคาเซมิโร่แมนยูของเราก็เอาชนะโคตรทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้2-1 สุดยอดจริงๆเลยเล่นกันดีมากนะคะเกมนี้จนต้องเกิดคำถามว่าแล้ว2เกมแรกทำไมไม่เล่นกันแบบนี้เกมนี้ก็ต้องชื่นชมนักเตะทั้งทีมทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจสมาธิดีเล่นกันด้วยใจช่วยกันไล่บอลวิ่งไม่หยุดนี่แหละทีมเวิร์กที่อยากเห็น แล้วโดยเฉพาะลิซันโดมาร์ติเนสเล่นโคตรดีดุดันแข็งแกร่งทรงพลังเล่นไม่กลัวอะไรเลย character มันได้จริงๆไม่มีหงอชอบเลยนะบอกตรงอีกคนที่ฉันหลงรักเขามากในเกมนี้นะก็คือไทเรลมาลาเซียตามจิกโมซาร่าแบบหายใจลดต้นคอเลยประหนึ่งเป็นเงาของซาร่า มีโดนเลี้ยงทะลุผ่านได้บ้างแต่ก็ยังตามไปแก้ไขสกัดออกได้ทันเล่นไม่กลัวบารมีระดับโลกของโมซาร่าเลยแหละใจมันได้อีกคนนึงเอ้าจังหวะที่ซานโชยิงประตูให้แมนยูขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่ 16 คือแบบล็อกหลบนิ่งๆแล้วยิงเข้าไปตุงตะข่ายหวานๆเลยจบครึ่งแรกเราก็นำไปที่ 1-0 นะคะเริ่มต้นครึ่งหลังมาเนี่ยอีริกเทนฮากเปลี่ยนมาร์ซิยาลงมาแทนอีแลงกาและในนาทีที่ 53 เนี่ยแรชฟอร์ดก็เป็นคนทำประตูที่ 2 ให้กับแมนยูนาทีที่ 81 ค่ะโมซาร่าก็มงตีไข่แตกให้กับลิเวอร์พูลได้นะจังหวะนั้นเนี่ยบอกตรงว่าก็เริ่มแอบเสียวสันหลังแล้วแหละพอลิเวอร์พูลก็คือครองบอลบุกใส่ฝั่งเราแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลแต่เราก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้นะช่วงท้ายเกมค่ะ5นาทีสุดท้ายมีการเปลี่ยนตัวเอาพี่โดเอาฟานเดอร์เบกเอาวานบิซาก้าลงมาช่วยเกมรับและต้องการความสดค้ำเอาไว้เพราะตอนนี้เพื่อนวิ่งกันจนตะคริวแดกไปหมดแล้วจบเกม full time เราก็เก็บ3แต้มแรกในบ้านได้สำเร็จอุ้ยน้ำตาจะไหลอะแก อิ่มเอม happy อ๋ออีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้นะคิดว่าอาจจะเจอตำแหน่งที่ใช่ในทีมแล้วแหละ แฮร์รี่แม็คไกวร์กลับมานั่งสำรองของเขา ดูดีมากที่สุดกำลังใจดีกันขึ้นทั้งทีมแน่นอนนะคะเก็บ3แต้มศึกแดงเดือดในบ้านได้แต่ ก็ยังไม่อาจวางใจได้อย่าเพิ่งไปหลงดีใจกันมากเพราะไม่รู้ว่าเกมต่อๆไปจะรักษาฟอร์มการเล่นแบบวันนี้ tempo ดีๆแบบนี้เอาไว้ได้หรือเปล่ากลัวจะปล่อยเบอร์ไปเล่นแบบที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดกับไบรตันแล้วก็โอ้โห พังอีกแน่พวกแกเอ๋ย แต่ยังไงก็เชียร์ทีมกันต่อไปอยู่แล้ว ขอให้รักษาฟอร์มการเล่นแบบวันนี้เอาไว้ได้ตลอดนะ สัมภาษณ์หลังเกมของอีริกเทนฮากนะคะ เขาก็บอกว่าเรามีความสุขกับผลงานในวันนี้ บรูโน่และวารานเนี่ยเป็นผู้นำในวันนี้จริงๆ และสามารถสร้างความแตกต่างได้ เรามีอาวุธหนัก speed เกมมันเร็วมาก บรูโน่ แม็กทอม อีริกเซนจ่ายบอลได้ดีมากในเกมนี้ ผมมีความสุขมาก แต่เราก็ต้องใช้ผลงานในวันนี้เล่นกับทุกๆเกมในพรีเมียร์ลีก เอาละทุกคน บ๊วยที่อยู่ในมือเรา โยนทิ้งไปได้เลยนะ จงผงาดง้ำในการเดินทางออกไปทำภารกิจต่างๆของแต่ละคนกันตามสบาย วันนี้เราเดินสะดวกทุกพื้นที่ค่ะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดง ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน Description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือถ้าใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ @lady99 คิดเห็นกันอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ